กรรมพยากรณ์ตอนเลือกเกิดใหม่โดยดังตฤณ ชาติก่อนที่ส่งมาชาติหน้าอาจมีชาตินี้ทางเลือก จัดทำเป็นหนังสือเสียงระบบเดซี่ NCC Only เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2548 จำนวน 788 หน้า อ่านโดยวาสนากลีบเมฆ กรรมพยากรณ์ตอนเลือกเกิดใหม่ เขียนโดยดังตฤณ พิมพ์ครั้งที่ 1 กรกฎาคม 2548 จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายโดยสำนักพิมพ์นวนิยายบางกอก คำนำผู้เขียน ช่วงที่ผมเป็นนักอ่านนวนิยายตัวยงนั้น ผมพบว่านวนิยายมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือนวนิยายที่อ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องของคนอื่น กับประเภทหลัง คือนวนิยายที่อ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องของตัวเอง นิยายประเภทแรกหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับตัวละครและเหตุการณ์ซึ่งห่างกับตัวเอง หรือบางทีดูเผินๆอาจมีเนื้อเรื่องใกล้ตัวมาก แต่กลับไม่ทำให้รู้สึกว่าถ้าผมไปอยู่ในสถานการณ์ทำนองเดียวกันกับตัวละคร ตัวเองจะคิดจะพูด หรือจะทำการโต้ตอบแบบที่เห็นในนิยาย นิยายประเภทหลังหมายถึงเรื่องที่ดึงอารมณ์ของผมไปร่วมด้วยได้ ราวกับเอาเราเข้าไปโลดเต้น อยากช่วยตัดสินใจหรือผูกพันขนาดร่วมสมหวังผิดหวังกับตัวละครอย่างแรง แบบนั้นแม้ดูเผินๆ เนื้อเรื่องอาจไกลตัวเป็นคนละโลกกับตัวเอง แต่กลับทำให้เชื่อว่าผมเคยผ่านประสบการณ์เดียวกันกับทั้งเคยคิด เคยพูด เคยทำเช่นนั้นมาแล้ว อย่างน้อยก็ในห้วงความรู้สึกหนึ่งที่จริงจังกับเรื่องราวเป็นพิเศษ คนเราอยู่ไม่ถึง100 ปีก็ตาย โอกาสขวนขวายหาประสบการณ์สุดขั้วให้หลายหลากจึงยากยิ่ง คนยุคเราได้เปรียบในเชิงเสพประสบการณ์ เพราะมีการแลกเปลี่ยนกันผ่านหนังสือและภาพยนตร์ได้ไม่จำกัด สุดแท้แต่จะเลือกเสพกันตามอัธยาศัย นวนิยายบางเรื่องเร้าใจคนอ่านให้ตื่นเต้นได้ ขนาดอยากสัมผัสประสบการณ์ที่ปรากฏในเรื่องจริงๆ ฉะนั้นสำหรับผม นวนิยายจึงเป็นแหล่งบันดาลใจยิ่งใหญ่ ไม่ถูกมองเป็นเพียงเรื่องอ่านเล่นเอาสนุก แม้ว่าสิ่งที่ผมต้องการจากนวนิยายเหนือสิ่งอื่นใดคือความสนุกก็ตาม ผมพยายามตั้งข้อสังเกตและหาเคล็ดลับอยู่ว่า อะไรคือเบื้องหลังนวนิยาย ที่สามารถจูงผมเข้าไปอยู่ในเรื่องได้ ราวกับเปิดหูเปิดตาขึ้นในอีกโลกหนึ่ง ผมพบว่าผู้เขียนเรื่องสนุกๆได้นั้นเหมือนกันอยู่อย่าง คือสร้างตัวละครที่น่าสนใจได้หลากหลาย และมีสีสันตัดกันอย่างน่าระทึกใจ ยามนำมาปฏิสังสรรค์กันในเรื่องทีเดียว ในชีวิตจริงเราไม่เคยมีโอกาสพบบุคคลที่น่าสนใจมารวมตัวกันบ่อยนักและนั่นอาจทำให้เราอยากรู้เสมอว่าถ้าคนเด่นหลากประเภทมาเจอกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนอกจากนั้นยังมีจุดที่ผมประทับใจนักประพันธ์เก่งๆเป็นพิเศษก็คือวิธีที่พวกท่านเขียนถึงความคิดของตัวละคร ผมเชื่อว่ามนต์เสน่ห์อย่างลึกซึ้งที่สุดของนวนิยายก็คือการเผยเจตนาอันเป็นเบื้องหลังการพูดจาและการกระทำการของตัวละครนั่นเองหากผู้เขียนใจกว้างไม่คับแคบรู้จักคนเท่าทันคนหลายๆประเภทเขาอาจทำให้เรารู้สึกราวกับไปนั่งอยู่ในใจคนหลายๆคนซึ่งเท่ากับเป็นการขยายโลกทัศน์ให้กับคนอ่านอย่างกว้างขวางด้วยนิยายเพียงเรื่องเดียวผมได้สัมผัสกรรมทางความคิดของคนมากประเภทก็ผ่านนิยายนั่นเองไม่ว่าจะเป็นนักปกครองนักวิทยาศาสตร์เอกหรือกระทั่งเพชฌฆาตเก่าคนเหล่านี้ถ้ามีฝีมือเขียนนิยายก็จะขยายโลกทัศน์ให้คนอ่านได้กว้างไกลยิ่งโดยเฉพาะในแง่ของความรู้สึกนึกคิดเบื้องหลังอารมณ์ขณะพูดจาหรือตัดสินใจกระทำการต่างๆนอกจากกรรมทางความคิดผู้เขียนที่มีประสบการณ์เชิงลึกมักสามารถบอกเล่าว่าผลแห่งการก่อกรรมเป็นอย่างไรนิยายที่สามารถประทับเรื่องราวไว้ในใจของผมอย่างถาวรนั้นมักมีความสมเหตุสมผลแบบที่ไม่ทำให้นึกอยากค้านแต่อยากยอมรับตามและจดจำไว้ว่านั่นคือส่วนหนึ่งของความจริงในชีวิตเรื่องของความสมเหตุสมผลเป็นอย่างไรนั้นอาจต้องพูดกันยาวแต่ที่น่าจะใช้สามัญสำนึกแล้วเห็นพ้องต้องกันก็คือใครทำดีก็สมควรจะได้ดีใครทำชั่วก็สมควรจะได้ชั่วแม้กระทั่งในนวนิยายอันเป็นเรื่องแต่งทุกคนก็เชื่อว่าสมควรดำเนินไปตามกฎอันเป็นธรรมดานี้หากเรื่องไหนลงเอยด้วยเหตุการณ์ที่ค้านความรู้สึกคนอ่านมากๆก็อาจทำลายความน่าเชื่อถือลงได้ทั้งหมด แรงบันดาลใจจากการเห็นแง่ความจริงนี้ทำให้นวนิยายของผมได้ชื่อกรรมพยากรณ์ขึ้นมา กล่าวคือผมอยากบอกว่าทั้งหมดทั้งปวงที่ตัวละครคิดคิดพูดพูดทำทำไปนั่นแหละจะเป็นตัวกำหนดให้พยากรณ์ถูกว่าใครจะได้ดีหรือตกยากในการต่อไป หากคุณเห็นด้วยกับการตัดสินใจดีชั่วในนิยายที่อิงหลักกรรมวิบาก ก็อาจแปลว่าคุณเริ่มยอมรับขึ้นมาหน่อยๆว่าไม่มีใครไปถึงจุดหมายสุดท้ายด้วยความบังเอิญผู้คนทั้งหลายกำลังดุ่มเดินไปตามทิศทางที่ตนเองเลือก และเมื่อบรรลุปลายทางคือวันสุดท้ายของชีวิตแล้วแต่ละคนย่อมพบที่ที่เหมาะกับตนต่อไป หมายเหตุท้ายคำนำไว้สักนิดเผื่อบางคนเพิ่งหยิบหนังสือขึ้นมาจากชั้นเห็นกรรมพยากรณ์แบ่งเป็นตอนๆก็เกรงว่าจะเป็นภาคต่ออันนี้ไม่ใช่นะครับแต่ละตอนจะแยกกันเป็นเอกเทศคุณอ่านตอนเดียวได้โดยไม่จำเป็นต้องอิงกันกับตอนอื่นๆสำหรับสองตอนแรกนี่ถ้าเปรียบเทียบกันก็คงได้ภาพรวมอย่างนี้คือตอนชนะกรรมจะเน้นความสำคัญของปัจจุบันกรรมเป็นหลักอดีตกรรมและอนาคตชาติเป็นรอง ส่วนตอนเลือกเกิดใหม่จะฉายภาพที่อธิบายไม่ได้ด้วยเหตุผลเพียงชาติเดียวต้องนำอดีตชาติมาพัวพันอยู่มากและค่อนข้างโยงใยระหว่างอดีตปัจจุบันและอนาคตอันซับซ้อนเข้าไว้ด้วยกันชนิดที่ทำให้เห็นภาพได้ว่าสิ่งที่เห็นและจับต้องได้ในปัจจุบันไหลมาจากอดีตอันอาจลืมแล้วและปัจจุบันจะเป็นรากของอนาคตอันไม่อาจรู้ด้วยวิสัยนึกคิดธรรมดาสมดังที่สรุปไว้เป็นคำโปรยปกสั้นๆว่า ชาติก่อนส่งมาชาติหน้าอาจมีชาตินี้เลือกทางในการรวมเล่มครั้งนี้ผมได้ปรับปรุงเนื้อหาจากที่ลงในบางกอกไว้มากพอสมควรซึ่งก็ได้ญาติธรรมช่วยเหลือทั้งในแง่แก้คำผิดการท้วงติงข้อมูลตลอดไปจนกระทั่งการยิงคำถามใหม่ๆซึ่งเกิดขึ้นระหว่างอ่านทำให้ผมมองเห็นจุดตกหล่นที่สมควรเสริมคำอธิบายให้สมบูรณ์อีกหลายแห่ง สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณที่ปรึกษารอบๆตัวไว้ในหน้าคำนำเสียเลยเนื่องจากมีใครต่อใครถามเสมอว่าผมไปเอาข้อมูลจากไหนหลายหลากนักก็ขอเฉลยว่าอยากรู้อะไรผมก็จะติดต่อสอบถามเอาจากกลุ่มบุคคลเหล่านี้ครับคุณพัฒสดาวงศ์วิวัฒน์ ดร.อนัญญาเรืองมา พันตำรวจโทสมยศศรีเรือง คุณสมเจตสริงคารรัตนะ คุณอนัสยาชลกร นายแพทย์พลพัฒน์โล่เสถียรกิจ แพทย์หญิงมนทินีแสงเทียนคุณอลิสาฉัตรานนท์คุณวิจิตรพงษ์มุกดาวิจิตรคุณเทพกุญชรจิตธร ที่ต้องขอขอบคุณเป็นกรณีพิเศษเหนือใครอื่นใดคือบก.วีรณัฐโรจนประภา ทั้งสำหรับการชักชวนให้ผมมาเขียนนิยายลงในนิตยสารบางกอกของท่าน ด้วยจุดประสงค์คือต้องการให้คนอ่านเกิดความเข้าใจเรื่องกรรมวิบากอย่างกระจ่างและทั้งสำหรับคำแนะนำแก้ไขรายละเอียดต่างๆด้วยตัวท่านเอง กล่าวได้ว่านวนิยายกรรมพยากรณ์จะไม่มีจุดเริ่มต้นหากบก.วีรณัฐไม่เอ่ยปากขอให้ผมเขียนนิยายเกี่ยวกับกรรมวิบากเมื่อประมาณ3 ปีก่อน และอันเนื่องจากกรรมพยากรณ์ตอนเลือกเกิดใหม่นี้มีเนื้อหาค่อนข้างล่อแหลมในหลายต่อหลายจุดด้วยเจตนาของผมที่จะนำเสนอบางประเด็นปัญหาของสังคมไทยและสังคมโลกยุคปัจจุบันดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันความเข้าใจผิดว่าเหล่าที่ปรึกษาข้างต้นอาจมีพฤติกรรมในทางไม่ดีไม่งามอย่างใดอย่างหนึ่งผมขอแจ้งไว้อย่างชัดเจนณที่นี้นะครับ ว่าพล็อตเรื่องไอเดียและฉากเหตุการณ์ต่างๆทั้งหมดเกิดจากความคิดปรุงแต่งจินตนาการของผมเองหาใช่ลอกเลียนชีวิตจริงหรือไอเดียคิดการร้ายของใครที่เคยมีมาแล้ว ท่านข้างต้นล้วนช่วยเหลือเพียงความรู้ในแง่ความเป็นไปได้เชิงเทคนิคประจำสาขาอาชีพเท่านั้น หากนี่เป็นเรื่องแรกที่คุณอ่านแล้วเกิดความสนใจใคร่รู้ให้รอบในกฎแห่งกรรมวิบากและการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าสูงสุด ก็อาจติดตามงานชิ้นอื่นๆของผมซึ่งทั้งหมดหาอ่านได้ฟรีจากเว็บดังตฤณ .com ครับ ดังตฤณ ดังตฤณ .com มิถุนายน 2548